เสี่ยวหุย สองสามวันนี้ฉันคิดดีแล้วล่ะ ฉันตัดสินใจทำธุรกิจ กับคนกรุงเทพ หาเงินสักก้อนหนึ่ง แล้วไปอเมริกา อยู่กับจือชง ใช้ชีวิตง่ายๆอยู่อย่างสบายใจ
แล้วจู่ๆทำไมตัดสินใจแบบนี้
เด็กตัวเล็กๆไปอยู่เมืองนอก ไม่มีครอบครัวอยู่ด้วยมีแต่จะไม่กลัว พอเขาบินไปแล้ว ฉันถึงรู้ตัวว่าความฝันของฉันก็คือ อยู่กับลูก <laughs> นี่ ถ้านายอยากไปกับฉัน ฉันก็ดีใจนะแต่ถ้านายไม่ไปฉันก็ไม่ฝืน ถ้านายอยากอยู่ต่อ ฉันจะยกเก้าอี้ของฉัน ให้นายนั่ง ว่ายังไง
ต้าหุย
ฉันเข้าใจ ต่อไป นายจะต้องเสี่ยงมากกว่าฉัน ห้อยเอาไว้ พระนี่นะคุ้มครองฉันมาหลายปีแล้ว
ต้าหุย เรายกเลิกงานวันนี้ไปเถอะ
อะไรกัน ทำไม
งานวันนี้ถูกเปิดเผย
ทำไม พูดสิ ทำไมจะถูกเปิดเผย
เพราะฉันเป็นตำรวจ